ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขามและชาวจังหวัดขอนแก่น ขอเชิญทุกท่าน ได้เข้าสู่จินตนาการแห่งการแสดงแสงเสียงเรื่อง พระธาตุขามแก่นเจิดหล้า คู่ฟ้าแผ่นดินอีสาน อันเป็นตำนานในการสร้างพระธาตุขามแก่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองและเป็นที่มาของชื่อเมืองขอนแก่นในปัจจุบัน เพื่อแสดงความระลึกถึงเจ้าเมืองผู้ครองเมืองแห่งนี้ในอดีตกาล และดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ปกปักรักษาองค์พระธาตุให้ยืนยงสืบทอดมาจนถึงการปัจจุบัน ตลอดจน พระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริยาธิราชของแผ่นดินไทย ขอให้ทุกท่านได้โปรดยืนขึ้น เพื่อถวายความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระมหากรุณาธิคุณต่อแผ่นดินไทยมาตราบนานเท่านาน
กำแพงแก้วแก่นแก้วแก่นคำบัวกลุ่ม ประชุมยาม อยู่เฝ้า ถวายพระธาตุธรรม ทองทิพย์ ทิพยสัตว์ ทรงสัตว์เรา สัตว์รู้สัตว์ทา สถาปนาพระสถูปตั้ง เจติยยศ ครอบแก่นคำปรากฏ ประกาศดาว คือข้อหัตถ์ ประนม ประนมธาตุ ลาดลัน บันลังเท้า ทอดเท้า แขนถวาย รายรอบ ยอบเหลี่ยมชัน เหลี่ยมชุม เบิกยอดรักยอดรุ่ง รัดร้อย อริยสัจกุสุม รสสุด ปัญจฉัตร ชุมฉัตรชอย ช่วยรู้ปัญจขันธ์ อัญเชิญพระธาตุแก้วแก่นคำ ขามแก่นคำกะลีลาม กิเลสร้อน ขามเด็ดกระเดื่องคำ ขอนแก่น อนาคต ปัจจุบันย้อน อดีตยัง สืบสมัย
ภายหลังจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานที่กรุงกุสินารา พระมหากัสสปะเถระเจ้าพร้อมด้วยราชบริวาร ได้มานมัสการถวายพระเพลิงแล้วยังมิทันจะดำเนินการอย่างไร กษัตริย์ทั้งเจ็ดพระองค์ได้แก่ พระเจ้าอาชาติศัตรูแห่งกรุงราชคฤห์ กษัตริย์ลิชวีแห่งเมืองเวสาลี กษัตริย์สากยะแห่งเมืองกบิลพัส กษัตริย์ถูลีแห่งเมืองอัลลกัปปะ กษัตริย์โกลิยะแห่งเมืองรามคาม กษัตริย์มัลละแห่งเมืองปาวา และกษัตริย์แห่งเมืองเวทชีปกะ ได้มาด้วยพระองค์เองและได้ส่งราชทูตทั้งแปดไปเจรจาขอส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุจากกษัตริย์มัลละแห่งเมืองกุสินาราเพื่อนำไปสักการะบูชาในแว่นแคว้นของตน
ธรรมดาว่ารัตนะทั้งหลายที่เสมอด้วยพุทธรัตนะไม่มีในโลกพร้อมทั้งเทวโลก ก็พระรัตนตรัยนั้นเกิดในเขตคามของพวกเรา เราจักไม่ยอมให้